ช่วยบอกหน่อยได้ไหมคะว่าตอนนี้พวกเราสำเร็จแล้วใช่ไหม ซีรีส์ฉันคอยเธอ I Promise I Will Come Back กลับมา rerun อีกครั้งหนึ่งนะคะ rerun ครั้งแรกไปเมื่อวานนะคะวันเสาร์ที่ 29 พฤศจิกายน รู้สึกว่ากระแสตอบรับในการ rerun ครั้งนี้มันดีมากเลยทุกคน ไม่ว่าจะทางแพลตฟอร์มไหนนะแบบขอบคุณทุกคนมากๆเลยที่สนับสนุนที่ support พวกเรานะคะ สุดท้ายทุกคนก็เห็นพวกเราจนได้นะคะ ต้องขอบคุณพี่ใหญ่ของเรานะคะพี่โตนไปชูป้ายอยู่กลางสยาม น่าจะเป็นไวรัลที่สุดแล้วนะคะ ที่ทำให้คนได้รู้จักซีรีส์ฉันคอยเธอ I Promise I Will Come Back ก่อนที่จะมา rerun เนี่ยคือวันที่ 29 พี่ชายคนโตของเราคือทำทุกหน้าที่ทำทุกอย่างทุ่มสุดตัวจริง ๆ สุดท้ายทุกคนก็ค้นพบและเห็นพวกเราจริง ๆ อยากขอบคุณทุกคนมากๆนะคะที่เห็นพวกเราเนอะ ดีมโปรโมทซีรีส์ฉันคอยเธอตั้งแต่วันที่เขารับประกาศ casting วันที่เขา casting วันที่เขาเวิร์กช็อปวันที่เขาไปบวงสรวง วันที่เขาไปแสดงฉากแรก คอยทำคลิปโปรโมทซีรีส์เรื่องนี้ตลอด ถึงจะไม่ใช่นักแสดงหลักไม่ใช่นักแสดงนำแต่บอกเลยว่าดีมรักซีรีส์เรื่องนี้มาก พี่โตนใช้เงินเก็บตัวเองทั้งหมดนะคะมาทำซีรีส์เรื่องนี้ ซึ่งครั้งแรกที่ฉายออกไปเนี่ย ไม่มีการพูดถึงแล้วกระแสก็เงียบไปนะคะขอบคุณผู้ใหญ่ทางช่อง7มากนะคะที่เอ็นดูพวกเรานะคะ แล้วก็นำซีรีส์กลับมา rerun อีกรอบนึงนะคะ แล้ว rerun ในช่วงแบบเวลาที่ดีอ่ะวันเสาร์4 ทุ่มครึ่งอ่ะคือ มันเกินคาดมากๆเลยนะคะแล้วไม่รู้จะพูดยังไงนะคะขอบคุณทางผู้ใหญ่ทางช่อง7มากๆเลยนะคะ ที่แบบให้โอกาสพวกเราอีกครั้งหนึ่งหวังว่าจะมีคนค้นพบพวกเราขึ้นเรื่อยๆนะคะ ฝาก support พวกเราทุกคนนะคะ ชาวฉันคอยเธอ I Promise I Will Come Back ด้วยเนาะทุกคนนะคะ ตั้งใจทำงานกันมากๆเนาะ ฝากทุกคนด้วยนะคะ